กิจกรรมมาใหม่ คอลแลบหมัดเดียวทะลวงโลกนะฮะ เวลาที่เหลือ ยี่สิบเก้า วัน สิบเอ็ด ชั่วโมง หนึ่งเดือนโดยประมาณ วันนี้เราจะมาแปลงร่างเป็น เจ้าตัวนี้กันนะ โดย จะมาทำ ภารกิจพวกนี้ หลังจากที่ผมได้ใช้ไอ้ พลังงานสีเขียว จนหมดแล้วนะ มาดูกันว่าเราจะ สามารถ รับ ตัวแปลงร่าง ของเจ้าตัวนี้ ได้ไหมนะฮะ ไปดูกัน โดยการที่มามั่วในนี้นะ เรียกว่าภารกิจแล้วกันออกเดินทางสู่ สู่เส้นทางฮีโร่ <coughs> ก็จะมาเปิด ก็จะมาเปิดภาพพวกนี้นะ อ่า ก็จะมี นี่ สัญญาฮีโร่อยู่สิบแต้ม นะฮะ มันบอกว่าได้รับจากการใช้พลังงานในวันนี้ สิบ นะฮะ ต่อบัญชี นะ หนึ่งบัญชีมันให้สิบแต้ม เราก็จะมาเปิดสัก สิบแต้มก็น่าจะเปิดสองใบนี้ได้นะเปิดสองใบไปเลย ปั้ง เหรียญยุติธรรมยินดีด้วย ที่ได้รับเหรียญยุติธรรมมันเอาไปใช้ทำอะไรวะเนี่ย วิธีการได้รับ หลังจากได้รับแล้วสามารถเพิ่มความคืบหน้า เลเวลของกิจกรรมใบอนุญาตฮีโร่ได้อ๋อ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ก็เปิดความทรงจำไปนะ ปังก็ให้ อันนี้คือรางวัล รางวัลที่เราจะได้ก็ คริสตัลอัมพันธ์ ยี่สิบ โปรไฟล์ ฟุบุ กิพายุ หิมะนรก ฟุบุกิ พายุหิมะนรก คืออะไรอ่ะ เขาคือใคร เปิดใช้โปรไฟล์ ฟุบุกิพายุหิมะนรก <coughs> อ่า นี่ ประเด็นของเราก็คือเหรียญตาแปลงร่างไซตามะ อ๋อ เจ้านี่ชื่อไซตามะ นะฮะ ก็กดรับไป แล้วเราก็จะ ไปแปลงร่างได้แล้วนะ แต่กิจกรรมยังไม่จบแค่นี้ นะฮะ โอ้ ต้องหาอะไรทำอีกยาวเลย นะ วันนี้ก็รับ ไซตามะ แปลงร่างไปนะ เขาก็จะแนะนำ ปัง เดี๋ยวอ่านอ่านรายละเอียดนิดนึงนะ มันใช้ยังไงก่อน เหรียญตาแปลงร่างไซตามะ วิธีใช้เฮ้ยหลังหลังใช้แล้วจะปลดล็อกรูปลักษณ์แปลงร่างของไซตามะ เปิดปุ่มแปลงร่าง ปุ่มแปลงร่างอยู่ไหนวะ ในวงล้อฟังก์ชัน คลิกไอคอนแปลงร่าง หลังจากแปลงร่างแล้ว คลิกปุ่มยกเลิกในแท็บ เลือก แท็บเลือกรูปลักษณ์ แปลงร่างเพื่อยกเลิกการแปลงร่าง เอาลองใช้ดู ใช้ปุ๊บมันก็แปลงร่างไป เป็นตัวนี้ กด มันบอกกดไออะไรนะ อันนี้ป่ะ เอ้ามันกดไม่ได้วะ แปลงร่างแล้ว ยกเลิกไม่ได้ทีนี้ อ่ะ เรื่องยกเลิกแล้วก็ว่ากันนะฮะ หาไม่เจอแล้ว ก็จะ ประมาณนี้นะฮะ วิธีการรับ เอ่อ เขาเรียกอะไรว่า <laughs> เอาตัวแปลงร่างแล้วกันนะ วิธีการรับตัวแปลงร่างก็เสร็จสิ้นไปละนะ ที่เหลือก็ คอยติดตาม กิจกรรมต่อไปนะ มันจะได้รางวัลอะไรบ้างอุ้ยรางวัลดีเนี่ย รางวัลค่อนข้างดีนะครับ นี่นี่นี่ ได้เลยนะ ทำไปเรื่อยๆฮะ รางวัลเออกิจกรรมภารกิจแล้วกันนะภารกิจตัดสิน เจ้าจักรวาล ภารกิจที่สอง มันให้ทำอะไรอ่ะ โอ้ให้ไปท้าทายเหรอ ไปท้าทายบอส อันนี้คือ อ๋อจะเป็น เขาเรียกอะไรวะ ฉายา นี่ได้ฉายาด้วย ได้คริสตัล ได้ผลึก อธิษฐานนั่นแหละ กรอบโปรไฟล์ทอง พลังวิญญาณแปรธาตุ ตราเจ้าจักรวาล <coughs> มันเอาไปทำอะไรวะตรานี้ รางวัลจากการต่อสู้กับ โปลอส ซึ่งสามารถเพิ่มความคืบหน้าในการ รับรางวัลในกิจกรรมศึกตัดสินเจ้าจักรวาลได้ อันนี้รางวัลแรกหรือเปล่าหรือรางวัลสุดท้ายรางวัลสุดท้ายแล้ว อันนี้น่าจะเป็นรางวัลแรก ไม่ใช่รางวัลดิ ตาเจ้าจักรวาลมันจะไต่ขึ้นไปใช่ไหม ต้องเล่นบ่อยๆว่าแล้วก็จัดไปฮะ ไปเป็นทีมดีกว่าอันตราย เรายังไม่แรง มีทีมให้เล่นไหมเนี่ย มีมีมีลุย ทีมทีมอยู่ในทีม เฮ้ย มันไวยัง ยิงยิงยิง
Be at peace. The sacred rain shall
ยิงเข้าไป
all.
ไหนโบลอสอยู่ไหนวะ ชุลมุนกันจัง เฮ้ย เล่นไม่เป็น
Settle this.
เอ๊ะ มันต้องทำยังไงไม่รู้นะฮะเมื่อกี้
Be at peace. Sacred rain shall cleanse all.
มันไปไหนแล้ววะ ไอ้เจ้านี่มันพลาดอะไรวะ พลาดมืดหรือเปล่า มืดแพ้แสงใช่ไหมแสงอยู่ไหนวะแสงแสงแสง อันนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะโอ้ หลังหักแล้วมั้งนะ โดนเขาไปเต็มเต็ม โอ้กระเด็นมาถึงนี่เลย เฮ้ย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  หลบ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  หลบหรือชน ต้องหลบหรือต้องชนวะ ไปครั้งแรกฮะ โอ้โหกระเด็นขึ้นมาถึงนี่เลย บูลอส แสบมาก อ๋อ <laughs> หลอดไม่ลดเลยอะ โมลอส มันจะ เราจะชนะมันได้ไหมเนี่ย อ่า ไซตามะมาแล้วฮะหมัดเดียวอะไรนะ หมัดเดียว <laughs> หมัดเดียวทะลวงโลกโอ้โห เป็นไงล่ะลูกพี่เรามา <laughs> โบลอส มึง ทำกูแสบทำกูเจ็บเฮ้ยของรางวัล เฮ้ย ได้รองเท้า ได้รองเท้าได้ เหรียญยุติธรรม ตราเจ้าจักรวาล และนี่ก็ได้ประจำอยู่แล้ว ลงได้ กี่รอบ ศึกตัดสินลงได้วันละหนึ่งรอบ ต่อบัญชีมั้ง เฮ้ย รางวัลสัปดาห์สัปดาห์ละสามครั้ง นี่ไง ได้เหรียญนี้มาเติม เหรียญตาเจ้าจักรวาลมาเติมมันก็จะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆรางวัลนี้รางวัลสายเป้าหมายของเรา <laughs> ถาวรหรือเปล่า จำกัดเวลาหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะ รับรางวัลตัวนี้ไปก่อนโอ้ นี่มันตั๋วสุ่มนี่ว่า พลัง วิญญาณแปรธาตุ ตั๋วสุ่มสัตว์เลี้ยง สะสมไว้ นะฮะใบอนุญาตฮีโร่มันขึ้นเตือน กดเข้าไปดูนิดหนึ่ง เอ่อ อ๋อแบบนี้เขาเสียตังค์เอาก็ได้ ใช่ไหม ถ้าเสียตังค์ได้ได้แถวล่าง ไม่เสียตังค์แถวบนหรือเปล่า ปลดล็อก เรา นี่ไงปลดล็อกตรงนี้ก็ จ่ายตังค์ไปดิ อ่าได้ได้ของข้างล่างด้วย ข้างบนของฟรี ลองมันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะเสร็จสิ้นแล้วหนึ่งบัญชี สำหรับกิจกรรมนี้ ใช้พลังงานอันแรกนี่คือใช้พลังงานสีเขียว นะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ ผมก็เข้ามาเล่นจนพลังงานเขียวหมดแล้วล่ะนะ ใช้พลังงานเขียวสิบ สิบแต้ม อันนี้ก็ไปสู้กับโบโบลอส อันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไร <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเราก็ทำกิจกรรมพวกนี้ มันก็จะได้ใบอนุญาตฮีโร่มา ปลด เอ่อปลดล็อกเอ่อ เขาเรียกอะไรวะเนี่ยกิจกรรมเนี่ย กิจกรรมใบอนุญาตฮีโร่แล้วกันอ่ะ คล้ายๆกับ พาร์ท ไม่รู้ไม่พูดดีกว่า <laughs> มันมือใหม่ฮะมือใหม่ ก็จะประมาณนี้ฮะ เล่นไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยนะฮะ รู้แล้วก็ จะมาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะฮะ ผิดถูกยังไงก็ขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ